Hi ทุกคน วันนี้เราก็จะมาขึ้นเรื่องใหม่กันอีกแล้ว ก็คือเรื่อง ไตรยางศ์สร้างคำ <coughs> เรามาดูกันดีกว่าว่า เรื่องนี้นั้นจะพูดเกี่ยวกับอะไรบ้าง แต่ครูเชื่อว่านักเรียนเนี่ยเคยเรียนเรื่องนี้มาแล้วแน่นอน ก็ถือว่าเป็นการทบทวนแล้วกันเนาะ ก่อนอื่นเราก็มาอ่านเรื่องหิ่งห้อยกับต้นลำพูกันก่อน แล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยสังเกตคำที่เป็นตัวหนานะจ๊ะ ตัวหนามีอะไรบ้างดู สงสัย ป่าโกงกาง หิ่งห้อย ลำพู ข้อ ใบ ผสม ตัวอ่อน โดย ราก เวลาน้ำขึ้น สังเกตนะ นักเรียนดูซิว่า ไอ้คำเหล่านี้ที่ครูพูดไปเมื่อตะกี้นี้มันแตกต่างกันยังไง นักเรียนดูคำที่หนึ่งก็คือคำว่าข้อ ดูตัวที่เป็นตัวสีฟ้าก็คือขอไข่ใช่ไหมผสม ผอพึ่งสอเสือ หิ่งห้อย หอหีบ สงสัย สอเสือ ซึ่งคำเหล่านี้มีพยัญชนะต้นที่เป็นอักษรสูง คำว่าใบ โดย ตัวอ่อน ป่าโกงกาง คำเหล่านี้มีพยัญชนะต้นเป็นอักษรกลาง ต่อไป ราก ลำพู เวลา น้ำทะเล คำเหล่านี้มีพยัญชนะต้นเป็นอักษรต่ำ คืออะไรอะเริ่มสงสัยเริ่ม เอ๊ะ เริ่มจำขึ้นมาได้หรือยังว่า อุ้ย เราจะยังไงต่อเนาะแล้วก็มาดูกัน คำว่าไตรยางศ์หมายถึงอะไร หมายถึงอักษรสามหมู่ เป็นการจัดแบ่งพยัญชนะไทย 44 ตัวเนี่ย ตามลำดับเสียงได้ทั้งหมด 3 หมู่ด้วยกัน ได้แก่อะไรบ้าง อักษรสูง อักษรกลาง และอักษรต่ำเรามาดูอักษรสูงบ้าง อักษรสูงเนี่ยพื้นเสียงมันจะเป็นเสียงจัตวา มี 11 ตัว เช่น ขอ ขอ ฉอ ถอ ถอ ผอ ฝอ สอ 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 และหอ <coughs> ซึ่งคำที่มีพยัญชนะต้นเนี่ยเป็นอักษรสูงเนี่ยได้แก่คำว่าอะไรบ้าง ฝาย นักเรียนงงคำว่าพื้นเสียงเป็นเสียงจัตวาไหมเช่นคำว่าฝายเนี่ย เวลานักเรียนผันเสียงตัวอักษรคำเนี้ยนักเรียนลองผันสิ ฝ่าย ฝ่าย ฝ้าย ฝ้าย ฝาย คำว่าฝายเนี่ยเป็นเสียงอะไร เป็นเสียงจัตวาไง เพราะฉะนั้นไอ้อักษรสูงเนี่ยมันจึงเป็นพื้นเสียงที่เป็นเสียงจัตวา เขียนในรูปเสียงเขียนในรูปสามัญแต่อ่านออกเสียงจัตวานั่นเอง ต่อไป ข้าวสวย นักเรียนสังเกตดูขอไข่เห็นไหมขอไข่ เป็นอักษรสูง และสอเสือก็เป็น อักษรสูง ผีเสื้อก็อักษรสูงเช่นเดียวกัน ตัวอย่างคำอื่นบ้างที่เป็นอักษรสูง เช่นคำว่าฉัตร ดูนักเรียนจะต้องดูว่า วิธีการดูว่าคำไหนเนี่ยเป็น อักษรสูงกลางหรือต่ำดูที่พยัญชนะต้นเนาะพยัญชนะต้นของคำว่าฉัตรคือตัวชอชิง พยัญชนะต้นของคำว่าเศษส่วนก็คือ สอศาลากับสอเสือ คำว่าเห็ดหอมล่ะ หอหีบ ห้องโถงล่ะหอหีบกับถอถุงอ๋อ ต่อไปอักษรกลางบ้าง อักษรกลางเนี่ยครูคิดว่านักเรียนคงจะเรียนตั้งแต่ป.1 แล้วมั้งเนาะ โอเคพื้นเสียงของมันเนี่ยเป็นเสียงสามัญมีทั้งหมด9ตัวได้แก่ กอไก่จอจานดอชฎาตอปะตักดอเด็กตอเต่า บอใบไม้ปอปลาและออ่าง ตัวอย่างคำที่ มีพยัญชนะต้นเป็นอักษรกลางได้แก่อะไรบ้างเช่นโกงกางนักเรียนรู้จักต้นโกงกางไหมต้นโกงกางเนี่ยเราจะพบที่ไหน ป่าชายเลนนั่นเองจุ๊บแจงเป็นชื่อหอยชนิดหนึ่ง ดอกจอกเป็นชื่อขนมเนาะ ต่อไป ต้องเต <laughs> รู้จักเกมต้องเตไหมเป็นเกมของเด็กสมัยก่อนที่เขาชอบเล่นกัน บะจ่างเป็นชื่อของกินชนิดหนึ่ง ประดู่เป็นชื่อต้นไม้ อัฒจันทร์นักเรียนรู้จักอัฒจันทร์ไหมเวลาที่ เราจะไปดู เขาแข่งกีฬาแล้วก็จะนั่งบนอัฒจันทร์เนาะ ต่อไป อักษรต่ำอักษรต่ำ มีพื้นเสียงเป็นเสียงสามัญเหมือนกันแต่มีทั้งหมด24ตัว ก็นอกเหนือจากอักษรสูงกับอักษรกลางที่เหลือทั้งหมด24ตัวทั้งหมดเลยเนาะ ตัวอย่างคำที่เป็นอักษรต่ำบ้างเช่น คัทลียาเป็น ชื่อดอกไม้ชักกะเยอ แท็กซี่นกยูงพระมอน ร่มชูชีพลำพู เนาะ นักเรียนมาฝึกอ่านคำและประโยคกันนะ ให้นักเรียนอ่านเอง ให้เรียนอ่านตามครูก็ได้ ขึ้นฉาย ฉะฉาน ถิ่นฐาน ผายผอม ฝ่าฝืน ศักดิ์ศรี สร้างสรรค์ ห่างเหิน ต่อไปอักษรกลางบ้าง เกรงใจ กล่อมเกลา จำเจ โด่งดัง แตกตื่น แบ่งปัน เปิดโปง ออดอ้อน ต่อไปอักษรต่ำบ้าง สรุปความรู้ สรุปความรู้นะนักเรียน สรุปแล้วไตรยางศ์เนี่ยคืออะไร ก็คือการจำแนกพยัญชนะไทยตามพื้นเสียงของตัวอักษร ซึ่งไตรยางศ์เนี่ยจะช่วยให้นักเรียนเนี่ยผันเสียงวรรณยุกต์แล้วก็เขียนคำโดยใช้รูปวรรณยุกต์เนี่ยได้ถูกต้อง จากที่เราเรียนรู้กันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะนักเรียน ให้นักเรียนเนี่ยเปิดแบบฝึกหัด ไปทำแบบฝึกหัดหน่วยการเรียนที่ 3 เรื่องไตรยางศ์สร้างคำนะ ก็ทำตั้งแต่หน้า 24 25 26 เนาะในคาบที่ 1 นักเรียนเปิดหน้า 26 พร้อมกันก่อน เดี๋ยวครูอธิบายให้นักเรียนฟังนะ ข้อที่ 4 หน้า 26 ให้นักเรียนขีดเส้นโยงอักษรต่ำที่มีเสียงคู่กับอักษรสูง หมายความว่าไงอ่ะ เช่น เดี๋ยวครูทำเป็นตัวอย่างให้ 1 ข้อนะ เช่น ชอช้างกับชอเชอเนี่ย เป็นเสียงชอใช่ไหม มันจะมีเสียงคู่กับอักษรสูงยังไง นักเรียนก็ลองผันดู ชอ ชอ ช่อ ชอ ฉอ นักเรียนก็ไปดูซิว่า ไอ้ตัวอักษรไหนที่ออกเสียงคล้ายๆกันเนี่ย ออกเสียงว่าชอ ชอ ช่อ ชอ ฉอ เหมือนกัน ก็เป็นคำ เป็นตัวไหน ฉอฉิ่งนั่นเอง เพราะฉะนั้นชอช้างกับชอเชอเนี่ยจะคู่กับชอฉิ่ง นักเรียนลองผันตัวอักษรชอฉิ่งสิ ก็ออกเสียงเหมือนชอ ชอ ช่อ ชอ ฉอ เหมือนกันเนาะ มาดูอีกตัวหนึ่งเผื่อนักเรียนงง ฮอนกฮูก ออกเสียงฮอใช่ไหมฮอ เสียงฮอเนี่ยจะออกเสียงคล้ายๆกับตัวไหน ก็เป็นเสียงหอ ฮอ หอไง ฮอ หอ เมื่อกี้ก็ชอ ฉอ ชอ ฉอ อันนี้ก็ฮอ หอ อีกอันนึงละกัน คอควาย คอคน คอระฆัง ออกเสียงอะไร ออกเสียงคอใช่ไหม แล้วตัวไหนที่ออกเสียงคล้ายๆเสียงคออ่ะ คอ ขอ ก็เป็นเสียงขอใช่ไหม เสียงขอคือตัวอะไร ขอไข่กับขอขวดนั่นเอง เพราะฉะนั้น อีก 4 ข้อนักเรียนก็ขีดเอาเองนะ ต่อไปหน้า 27 แล้วก็หน้า 28 ให้นักเรียนทำหน้า 28 ด้วยนะ เพราะฉะนั้นบทนี้ ง่ายๆนักเรียน เพราะฉะนั้นนักเรียนทำบทนี้ทั้งหมดเลยตั้งแต่หน้า 24 25 26 27 แล้วก็ 28 ให้เวลา 2 วันก็คือวันนี้กับพรุ่งนี้นะจ๊ะ โอเค เพราะฉะนั้นวันนี้ ก็ลากันไปก่อนเพียงเท่านี้ บ๊ายบาย